สามารถ กินไปเรื่อยๆได้นะครับ
ไม่เอาไม่เอา
มันจะค่อยๆนิ่มไปเรื่อยๆนะนี่
ให้น้องกินมั่งสิดูดคนเดียวเลยอยู่ ให้น้องดูดน้ำมั่ง
อื้อหื
ไม่มีที่ติ
อ มามามาครับ เชิญเลยนะครับ
พูดไม่ออก สวยมาก
สวยๆ
อันนี้ลูกค้าไม่ทานนิ่มกรอบหวาน
ใช่ลูกนี้กรอบหวาน
แล้วก็อีกลูกนึงกรอบนอกนุ่มในสักครู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มีทุกแบบขอให้สั่ง
กรอบนอกนุ่มใน ก็นี่แหละกินเลยกรอบนอกนุ่มใน นะ
<laughs> นิ่มหวาน
เอายังไงเนี่ยนิ่มกรอบหวานเนี่ย
อันนี้เนี่ย <laughs> ได้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอคิวนี้แป๊บนึง